สวัสดีครับ มื้อนี้มาเปิดราคาควายยกยกยกฝูงเลยครับ ยกฝูงเลยนะครับนี่ครับ หกตัวนะครับ ตัวตัวผู้กี่ตัวนี่ตา
ผู้ตัวผู้สองตัว
ตัวผู้สองตัวเมีย
แม่
แม่ลูก
ตัวเมีย ลูกตัวผู้ตวง
แล้วก็ ตัวเมียตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็ก
อ่าเนี่ยเนี่ย
นี่ตัวเล็กนะครับ
ควายท้องหมด ทับหมดแล้ว เจ้าของเขา
ควายควายนี่ท้องท้องท้องกี่ตัวนะสามตัวเลย
ท้องทั้งสามแม่เลย
ท้องสามแม่นะครับนี่ แม่นั้นก็ท้องครับแม่นี้ก็ท้องแล้วก็ลูกตัวเมียนะครับ
อันนี้ลูกตัวผู้
ตัวนี้ลูกตัวผู้นะครับผม ตัวนี้แม่อีกตัวนะครับแม่นี้ก็ท้องแล้วครับแม่นี้ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ไม่รู้เจ้าของก็จะบอกมา
นะ อืม ตัวนี้ ตัวผู้ครับตัวผู้ตัวเดียวนะครับ ตัวเมีย ตัวเมียท้องสามสามตัวนะครับแม่ท้องสามตัว ท้องทั้งสามเลยนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ ร้อยสามสิบ ว่าฝนก็ตกครับ นี่ครับ ถ้าปล่อยเป็น คู่ได้ไหมตานี่ถ้าปล่อยเป็นคู่ได้เหมือนกันนะครับ
ได้ได้ได้ ได้ได้
ไปคุยราคากันเองนะครับ
นี่หกหมื่นห้าเนี่ย
แม่แม่แม่นี้หกหมื่นห้าครับแม่ลูกแม่นี้หกหมื่นห้า แม่ก็สูงประมาณร้อย ร้อยสามสิบครับ
แม่นู้นแม่ห้าหมื่นห้าลูกตัวผู้
นะถ้าจะแยกก็มีนะครับแม่นี้ก็
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าครับแต่ลูกตัวผู้ครับ ไม่มีตำหนิครับรับประกันครับไม่มีตำหนิ
สวยพ่อ
สวยนะครับ
พ่อพันว่าหกหกสิบห้า
นี่ครับ ลูกตัวนี้ตัวผู้ครับแต่ถ้าแม่นั้นแยกล่ะเท่าไหร่
แยกแยกห้าเนี่ยห้าหมื่นห้า
เอาแม่แม่นั้น อ๋อลูกมาเนี่ย
ลูกลูกตัวผู้อ่ะ
อ๋อ
แม่ลูก
นี่ครับแม่ลูกครับ
ห้า
ตัวนี้แม่ลูกห้าหมื่นห้าครับลูกเป็นตัวผู้ครับลูกมันกี่เดือนนี่ครับ
ลูกลูกสี่เดือน
ลูกได้สี่เดือนนะครับ ตัวนี้ตัวแม่นะครับแม่ก็ท้องแล้วนะครับท้องน่าจะประมาณ เดือนนะครับ
แม่กับอยู่ประมาณสามเดือนนั่นแหละ
ครับ
เจ้าของว่าอย่างนั้นนะ
ลูกสี่เดือนนะครับนี่ครับ แม่ก็ประมาณสูงประมาณร้อยร้อยสามสิบครับ ลูกเร็วลูกโชว์
ลองลองโชว์หน่อย
เออ ลูกโชว์เขาหน่อยเร็วเร็วเร็ว ถ้ายกฝูงก็สองแสนเท่าไหร่นะ
สองแสนห้า
ยกฝูงหกตัวสองแสนห้านะครับ
ไป
ท้องไป ท้องสามตัวนะครับ ตัวแม่ท้องสามตัวครับ มีเบอร์โทรไหมตา
มีมีมี
เบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
ห้าศูนย์สองหนึ่ง
ห้าศูนย์สองหนึ่งนะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ราคานี้ต่อรองได้ครับตา
ได้ได้ได้
ครับต่อรองได้นะครับผม
ยกฝูงอ่ะต่อรองได้
ยกฝูงครับ หกตัวครับ โอเคครับผม